สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำนะคะ การแทรกตารางใน Microsoft Word สองพันสิบ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากทราบแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ เราจะแทรกตารางนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ กดไปที่คำว่าแทรกค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มาดูตรงลูกศรตรงนี้นะคะ อ่ะ เราเลือกนะคะ เลือกตารางมา อ่ะ สมมุติเราเลือกมา อ่า สามคอลัมน์ สองแถวนะคะ อ่า อันนี้นะคะ เราก็จะได้ตารางแล้วนะคะ ค่ะ เรานะคะ จะใส่ข้อความ อ่า หรือว่าข้อมูลนะคะ ลงในตารางค่ะ อ่า เราจะใส่ข้อมูลนะคะ สมมุติคะแนน คณิตศาสตร์ นะคะ อ่า แล้วต่อมา อ่า คณิตศาสตร์เราจะใส่คะแนน นะคะ อ่า แล้วถ้าทุกคนนะคะ อยากจะเพิ่ม อ่า เซลล์นะคะ อ่า ให้เพื่อนๆนะคะ กดไปที่แท็บค่ะ อ่า เมื่อเรากดแท็บปุ๊บนะคะ มันก็จะ อ่า ขึ้นเซลล์นะคะ ให้เรานะคะ ด้านล่างนะคะ อ่า ถ้าเรานะคะ อยากจะเพิ่มเซลล์นะคะ ให้เรานะคะ กดแท็บไปค่ะ อ่า แบบนี้นะคะ อ่า นี่นะคะ ก็คือเราต้องกดแท็บไปค่ะ อ่ะ ทีนี้เราจะใส่คะแนนให้ครบทุกช่องก่อนนะคะ อ่ะ สมมุตินะคะ เราใส่คะแนนเข้าไปแล้วนะคะ อ่ะ แล้วเราก็จะเพิ่ม อ่ะ เซลล์สุดท้ายนะคะ เป็นคะแนนรวมนะคะ อ่ะ แล้วเราก็กดแท็บไปค่ะ ค่ะ เมื่อเราใส่คะแนนเรียบร้อยแล้วนะคะ เรานะคะอยากจะเพิ่มเซลล์นะคะ อ่า ทางด้านแถบซ้ายนะคะ เราก็ อ่า ทำการ อ่า ลากนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราคลิกขวา แล้วเรามาตรงที่คำว่าแทรกค่ะ มันก็จะมีคำว่าแทรกคอลัมน์ทางซ้าย แทรกคอลัมน์ทางขวา อ่า แทรกแถวด้านบน แทรกแถวด้านล่าง แล้วก็แทรกเซลล์ค่ะ อ่า เราอยากจะได้นะคะ คอลัมน์นะคะ ทางด้านขวานะคะ อ่า เราอยากได้คอลัมน์ทางด้านขวาตรงนี้นะคะ เราก็มาเลือกตรงแทรกคอลัมน์ทางด้านขวาค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่คะแนนเต็มนะคะว่า อ่า ในแต่ละแถวเนี้ยคะแนนเต็มจะเต็มเท่าไหร่นะคะ คะแนนเต็มเต็มยี่สิบนะคะ ต่อมาเราจะแทรกเซลล์นะคะทางด้านซ้ายนะคะ แทรกคอลัมน์ทางด้านซ้าย ก็เหมือนเดิมเลยค่ะคลิกคลุมนะคะ เสร็จปุ๊บคลิกขวานะคะ แล้วก็เลือกคำว่าแทรกนะคะ แล้วก็ ใช้ว่าแทรกคอลัมน์ทางซ้ายนะคะ อันนี้นะคะ ก็จะขึ้นมานะคะ อันนี้ก็จะเป็น ลำดับ นะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะ เมื่อเราได้ตารางที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมาตกแต่งตารางกันค่ะ แล้วเรานะคะ มาที่ตรงคำว่าออกแบบตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ อ่ะ พอคลิกคำว่าออกแบบแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ลักษณะนะคะของตารางนะคะ ซึ่งจะเป็นแบบสากลนะคะ ทุกคนอาจจะใช้กันค่ะ แล้วเรากดตรงนี้นะคะ เพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ลักษณะของตารางนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะเลือกได้เลยค่ะ อันนี้นะคะ เมื่อเรานะคะได้รูปแบบตารางที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมาปรับเปลี่ยนฟอนต์กันค่ะ ด้านบนนะคะ เราจะเปลี่ยนฟอนต์นะคะ เป็น ไทยสารบัญค่ะ ตรงนี้นะคะ เหมือนกันค่ะ หรือง่ายๆนะคะ ทุกคนนะคะ คลิกตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นเหมือนเครื่องหมาย บวกนะคะ แล้วก็คลิกไปค่ะ มันก็จะเลือกทั้งตารางนะคะ แล้วเราก็สามารถเลือกได้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จัดนะคะ จัด ให้อยู่นะคะ กึ่งกลาง นะคะ นี่นะคะ อันนี้นะคะก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับการจัดนะคะ ค่ะ เรานะคะก็จะมาดูนะคะ ตรงนี้นะคะ ด้านซ้ายมือสุดนะคะ อาจจะเป็นนะคะ ตัวเลือกลักษณะตารางค่ะ อ่า อันแรกนะคะ แถวส่วนหัวนะคะ อ่า ลองไม่ติ๊กนะคะ ปุ๊บ อ่า ส่วนหัวนะคะ มันก็จะหายไปนะคะ แล้วก็ติ๊กกลับมาเหมือนเดิมค่ะ อ่า ต่อมานะคะ แถวผลรวมนะคะ อ่า เดี๋ยวเราลองติ๊กนะคะ อ่า อันนี้นะคะ มันก็จะรวมกันหมดเลยนะคะ อ่า ต่อมานะคะ อ่า แถวที่เป็นแถบสีนะคะ อ่า ติ๊กปุ๊บนะคะ อ่า พื้นข้างล่างนะคะ ตรงตารางก็จะหายไปนะคะ อ่า เราคลิกกลับมาเหมือนเดิมค่ะ อันนี้แถวคอลัมน์แรกนะคะ อ่า พอคลิก อ่า พอไม่มีเครื่องหมายติ๊กถูกนะคะ มันก็จะหายไปค่ะ แต่นี้เราเอานะคะ อ่า กลับมาเป็นเหมือนเดิม อันนี้คอลัมน์สุดท้าย อ่ะ ลองติ๊กสิคะ ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาเหมือนกับ อ่า คอลัมน์แรกนะคะ อันนี้คอลัมน์ที่เป็นแถบสี อ่า อันนี้นะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ค่ะ เรามาดูนะคะ ด้านขวามือสุดนะคะ ของเครื่องมือตารางนะคะ ออกแบบตรงนี้นะคะ อ่า ตรงนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะของเส้นนะคะ ที่เราจะสร้างตารางค่ะ อันนี้ก็คือขนาดของเส้นค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือสีนะคะ สีว่าเราจะให้ อ่า เส้นเนี่ยมีสีอะไรนะคะ อ่า อันนี้นะคะก็จะเป็นวาดตารางนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลบตารางนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมา อ่า วาดตารางตรงนี้นะคะ เราจะวาดตารางนะคะ เราจะใช้ อ่า เส้นตรงนี้นะคะ ขนาดนะคะ เท่ากับของอันนี้น่าจะเป็นอันนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็มาลองวาดค่ะ อันนี้นะคะ มันก็จะขึ้นเหมือนเป็นเส้นปะตรงนี้นะคะ อ่ะ นี่นะคะ วาดนะคะ อ่ะ แบบนี้นะคะ อ่ะ สมมุตินะคะ ถ้าเรานะคะ ไม่อยากได้นะคะ เส้นตารางนะคะ เราก็ใช้ยางลบนะคะ ลบได้นะคะ แต่ถ้าเราลบปุ๊บนะคะ อ่า ตารางเนี่ย มันก็จะ อ่า หายไปนะคะ อ่า สมมุตินะคะ อ่า ลบตรงนี้นะคะ ปุ๊บ อ่ะ ตรงนี้นะคะ มันก็จะผสานกันค่ะ นะคะ มันก็จะไม่เป็น อ่า ตารางของอันนี้นะคะ อ่า นะคะ เดี๋ยวเราใช้ คอนโทรล แซด นะคะ กลับเป็นเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ เมื่อเรานะคะ ออกแบบตารางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาดูตรงที่คำว่าเค้าโครงตรงนี้นะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนนะคะ ที่จะจัดการกับตารางของเรานะคะ อ่า เรามาดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือแทรกด้านบน แทรกด้านล่าง แทรกด้านซ้าย แทรกด้านขวานะคะ จากเมื่อกี้เลยที่เราอ่าแทรกตารางนะคะ ทางซ้ายทางขวา เราก็คลิกเหมือนกันค่ะ อ่า ทางนี้นะคะ คลิกขวา มันก็จะขึ้นแทรกตรงนี้นะคะ เราสามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือเราจะมาแทรกจาก อ่า เค้าโครงตรงนี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าคลิกขวามันจะง่ายกว่านะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ แยกเซลล์นะคะ แยกเซลล์ สมมุติให้เซลล์ตรงนี้ แยกเป็น สอง เซลล์ นะคะเราวาง cursor ไว้ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็คลิกคำว่าแยกเซลล์นะคะ คลิกปุ๊บ จำนวนคอลัมน์นะคะ ที่จะแยกออกก็คือ สอง คอลัมน์นะคะ จำนวนแถวก็คือ หนึ่ง แถว อ่ะ คลิกตกลง อ่ะ เพื่อให้เห็นชัดนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูตรงนี้ อ่า ดูตรงตารางของเซลล์ อ่า ดู ดูตารางของเซลล์นะคะ จะเห็นได้ชัดว่า อ่า ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะขึ้นเป็นเส้นตารางนะคะ ก็คือจากที่เรา อ่า แบ่งนะคะ จากที่เราแยกเซลล์ไปเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้ก็จะแยกออกเป็น สอง เซลล์แบบนี้นะคะ เราก็จะมาทำการผสานเซลล์กลับมาเหมือนเดิมนะคะ เราก็คลิกนะคะ ตรงคำว่าผสานเซลล์ ตรงนี้ อ่า เห็นไหมคะ เซลล์มันก็จะกลับมาเป็นหนึ่งอันเหมือนเดิมนะคะ หรือต่อมาเราจะแยกตารางนะคะ เราก็อ่าสมมติเราจะแยกสามนะคะ ออกจากสองนะคะ เราก็วาง cursor นะคะ ไว้ตรงอ่าลำดับที่สามตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะกดแยกตารางนะคะ อันนี้นะคะ ตารางก็จะแยกออกจากกันนะคะ อ่าเดี๋ยวเราดูตรงนี้นะคะ อ่าเราจะใช้ อันนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอ่า เครื่องหมายนะคะสำหรับอ่าให้รู้ว่าตรงนี้มีการกด enter นะคะ ถ้าอยากให้อ่ามันกลับมาเหมือนเดิมนะคะ เราก็กด ลบค่ะ delete นะคะ เราก็จะกด delete นะคะ ปุ๊บ อ่า เรากด delete ปุ๊บ ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ อ่า เครื่องหมายตรงนี้นะคะ ถ้าเราไม่เอานะคะ เราก็กด อ่า ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ ปุ๊บ แบบนี้นะคะ อ่า แล้วเราก็มาที่เค้าโครง อ่า ดูตรงเส้นตารางนะคะ กดนะคะ ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูตรงนี้นะคะ ขนาดเซลล์นะคะ เราอยากให้เซลล์เนี่ย ของเราเนี่ย อ่า มีความสูงความกว้างนะคะ เราก็สามารถเพิ่มนะคะ เพิ่มขนาดได้นะคะ เราอยากให้เซลล์นี้นะคะ มีความสูง เราวาง cursor นะคะ ไว้ที่แถว ที่หนึ่งนะคะ อยากให้แถวที่หนึ่งเนี่ยมีความกว้าง แล้วก็วาง cursor ไว้ แล้วเราก็กดเพิ่มแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ความสูงนะคะ มันก็จะสูงขึ้น หรืออ่าความกว้างนะคะ ความกว้าง เราอยากให้อ่าอ่าคอลัมน์เนี้ยกว้างน้อยลงนะคะ แล้วก็กด อ่า แบบนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้มันก็จะใหญ่กว่า อันนี้ก็จะเล็กลงค่ะ นะคะ อ่ะ หรือ อ่ะ เรามาดูตรงนี้ค่ะ ปรับอัตโนมัติคืออะไรนะคะ อ่ะ เราลองคลิกนะคะ อ่ะ ปรับเนื้อหาพอดีอัตโนมัตินะคะ อ่ะ ลองคลิกค่ะ ปุ๊บ อันนี้นะคะ เซลล์นะคะ ก็จะปรับให้พอดีกับเนื้อหาข้างในค่ะ สมมุติอันนี้คณิตศาสตร์มันจะยาวใช่ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวเราดูตรงนี้ อ่ะ คณิตศาสตร์จะยาว วิทยาศาสตร์ก็จะยาวนะคะ ข้อความนะคะ สังคมข้อความจะสั้นนะคะ ขนาดเซลล์มันก็จะสั้นค่ะ อ่ะ แบบนี้นะคะ หรือ อ่า แบบนี้ ปรับหน้าต่างพอดีอัตโนมัติคืออะไรนะคะ อ่ะ ลองคลิก อ่า อันนี้นะคะ ก็จะปรับนะคะ ให้พอดี อ่า กับที่เรา อ่า จัดไว้นะคะ ตรงนี้นะคะ มันก็จะพอดีกับกระดาษของเรานะคะ ปรับนะคะ หน้าต่างพอดีอัตโนมัติค่ะ อันนี้ก็จะเท่ากับหน้าต่างแล้วนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ ตรงนี้กระจายแถวนะคะ กระ อ่า กระจายแถวคืออะไรนะคะ กระจายความสูงของแถวที่เลือกให้เท่ากันนะคะ อ่ะ ลองคลิกนะคะ อ่า อันนี้ไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะอะไร เพราะว่าแถวแต่ละแถวนะคะ มีความสูงนะคะ เท่ากันแล้วนะคะ อ่ะ ต่อมา กระจายคอลัมน์นะคะ ลองคลิกนะคะ คอลัมน์แต่ละคอลัมน์เนี่ย ก็จะ อ่า มีความกว้างเนี่ย เท่ากันนะคะ จากที่ตอนแรก อ่า สังคมนะคะ จะเล็กนะคะ แต่ตอนนี้เท่ากันทุก เมื่อเรานะคะ จัดตารางของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูการจัดแนวตรงนี้นะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น อ่า การวางข้อความนะคะ ใน อ่า ตารางของเรานะคะ มันจะไม่เหมือนกับ อ่า ข้างหน้าตรงนี้นะคะ ที่เป็นหน้าแรก ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น อ่า การจัดข้อความนะคะ ชิดซ้ายชิดขวานะคะ แต่ในเค้าโครงตรงนี้นะคะ จะมีการจัดกึ่งกลางนะคะ หัวข้างบนเนี่ย อยู่ตรงกึ่งกลาง เราก็คลิกปุ๊บ มันก็จะขยับนะคะ อยู่ตรงกึ่งกลางนะ แบบนี้เหมือนกันค่ะ อ่ะ ทุกอันเลยนะคะ ให้อยู่ตรงกึ่งกลาง มันก็จะขยับพอดีนะคะ กับกึ่งกลางนะคะ ทั้งบนและล่างด้วยนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ ทิศทางของข้อความ เราอยากจะให้ทิศทางของข้างบนตรงนี้เป็นแนวตั้ง เราก็จะคลิกคลุมนะคะ แล้วก็กดทิศทางของตาราง มันก็จะหมุนนะคะไปตามที่เราเลือกคลิกอ่ะเราอยากให้หันไปทางนี้นะคะ เราก็คลิกตรงนี้แล้วเราก็จัดนะคะโดยการลากนี้ลงมา ระยะขอบของเซลล์ก็คืออ่าอยากให้เซลล์เนี่ยบนล่างนะคะ มีขนาดความกว้างนะคะเท่าไหร่ สมมุติเราเอาด้านบนนะคะอ่ะ ศูนย์จุดสาม ล่างก็ ศูนย์จุดสาม แบบนี้อ่าซ้ายขวา แล้วเราก็กดตกลงความกว้างของเซลล์ในนี้นะคะ ก็จะด้านบนนะคะ ก็จะกว้าง ศูนย์จุดสาม ด้านล่างก็จะกว้าง ศูนย์จุดสาม เหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาทำซ้ำแถวส่วนหัวนะคะ คืออะไร อ่ะ เราตรงนี้มันไม่ขึ้นใช่ไหมคะ เราต้องวางเคอร์เซอร์นะคะ ไว้ตรงหัวแถว มันก็จะขึ้นมาทำซ้ำส่วนหัวแถว เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มเซลล์เราก่อนนะคะ อ่ะ กดแท็บไปค่ะ แบบนี้นะคะ เอาสักสองหน้า แล้วเราก็วางเคอร์เซอร์ไว้ตรงนี้นะคะ แล้วเรามากดที่ทำซ้ำแถวส่วนหัวค่ะ หน้านี้นะคะ มันก็จะขึ้นมาเหมือนกับแผ่นแรกนะคะ เมื่อเราทำซ้ำแถวส่วนหัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาแปลงเป็นข้อความ เราจะเอาตารางของเราเนี่ยเปลี่ยนเป็นข้อความนะคะ เราก็กดตรงนี้ค่ะ อ่า เลือกทั้งหมดตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กดตรงแปลงตารางเป็นข้อความตรงนี้นะคะ กดคลิกปุ๊บ อ่า มันก็จะขึ้นว่าแบ่งข้อความด้วย มีเครื่องหมายย่อหน้า แท็บ จุลภาค อื่นๆ เราเอาแท็บนะคะ แล้วเราก็กดตกลง ข้อมูลในตารางนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นข้อความนะคะ ถ้าเรานะคะอยากจะเปลี่ยนนะคะ ข้อความตรงนี้นะคะ ให้กลับไปเป็นตารางนะ ให้เรานะคะทำการคลิกคลุมค่ะ คลิกคลุมแล้วนะคะ แล้วเราก็มาเลือกตรงตารางตรงนี้นะคะ แล้วเราก็มาที่แปลงข้อความเป็นตารางค่ะ คลิกไปนะคะ ปุ๊บ นะคะจำนวนคอลัมน์นะคะ มีอยู่ห้าคอลัมน์ แถว แปด แถวนะคะ อ่า ปรับขนาดความกว้างคงที่ อ่า ปรับขนาด อ่า กับอัตโนมัติกับเนื้อหาหรือหน้าต่าง อ่า เราเลือกหน้าต่างเหมือนเมื่อกี้นะคะ แล้วเราก็กดตกลงค่ะ มันก็จะขึ้นมาเป็นตารางแบบนี้นะคะ เราก็มา จัดนะคะออกแบบใช้แบบเดิมค่ะ ค่ะต่อมานะคะเรามาดูตรงนี้นะคะสูตรนะคะเราจะคิดคะแนนรวมนะคะในการสอบแต่ละครั้งนะคะของสมมติเด็กชายต้นน้ำนะคะสอบคณิตศาสตร์มาแล้วหกครั้งนะคะเราก็จะมารวมคะแนนตรงนี้นะคะเราก็จะคลิกนะคะให้เคอร์เซอร์อยู่ตรงนี้นะคะแล้วเราก็กดที่สูตรตรงนี้นะคะมันก็จะขึ้น sum นะคะแล้วเราก็เลือกรูปแบบตัวเลขนะคะรูปแบบของเราเป็นตัวเลขธรรมดาก็ศูนย์นะคะแล้วเราก็กดตกลงปุ๊บอันนี้นะคะก็จะเป็นคะแนนรวมของคณิตศาสตร์ของเด็กชายต้นน้ำนะคะอันนี้ก็เหมือนกันค่ะคลิกนะคะ sum แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนนะคะเด็กชายต้นน้ำสอบคณิตศาสตร์ได้แปดสิบแปดวิทยาศาสตร์ได้แปดสิบห้าสังคมได้แปดสิบแปดจากคะแนนเต็มนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนแบบนี้นะคะจากที่เรานะคะใช้เครื่องมือออกแบบนะคะแล้วก็เค้าโครงนะคะหมดเรียบร้อยแล้วเราก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่จะแนะนำนะคะเรามาดูที่แทรกตรงนี้นะคะเราก็จะมาดูตรงส่วนหัวและส่วนท้ายของกระดาษนะคะเราจะแทรกนะคะส่วนหัวส่วนท้ายนะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนหัวกระดาษนะคะอ่าเราคลิกมาตรงนี้นะคะก็จะเป็นรูปแบบจะมีรูปแบบให้หลายอย่างเลยนะคะหลายรูปแบบเลยแล้วตรงนี้นะคะคือด้านท้ายกระดาษเหมือนกันค่ะรูปแบบต่างๆมากมายเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะหมายเลขหน้าหมายเลขหน้าก็จะเป็นตัวเลขอันนี้ด้านบนของหน้าอ่าก็จะมีหลายรูปแบบเลยอันนี้ด้านล่างของหน้าเหมือนกันค่ะระยะขอบกระดาษนะคะก็จะมีอ่าเลขนะคะตรงนี้นะคะตำแหน่งปัจจุบันแบบนี้อ่าจัดรูปแบบหมายเลขหน้านะคะอ่ะคลิกเข้ามาอันนี้นะคะรูปแบบตัวเลขหรือจะเป็นตัว A B C จะเป็นหรือจะเป็นอักษรโรมันกอไก่ขอไข่แบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราลองมาใส่เลขหน้ากันนะคะอ่าเราให้เอาเป็นอ่าหมายเลขเอาเป็นแบบนี้ปุ๊บนะคะตรงนี้นะคะก็จะขึ้นรูปแบบที่เราเลือกนี่ก็จะเป็นอ่าหน้ากระดาษของเราอ่าอันนี้จะเป็นหน้าที่สองอันนี้หน้าที่สามอ่ะต่อมานะคะอ่ มีอีกอย่างหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำทุกคนนะคะ ก็คือในส่วนของสัญลักษณ์แล้วก็สมการค่ะ เรามาดูตรงสัญลักษณ์นะคะ จะมีสัญลักษณ์ต่างๆมากมายเลยนะคะ เรามาดูตรงนี้สัญลักษณ์เพิ่มเติม อันนี้เราสามารถเลือกนะคะ รูปแบบสัญลักษณ์ได้ให้กดตรงนี้นะคะ เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากจะได้แบบไหนนะคะ สมมุติเราเลือกอันนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้ เดี๋ยวเราลองเลือกนะคะ เอาเป็นรูปหนังสือ แล้วเราก็กดแทรก ตรงนี้นะคะ ก็จะขึ้นสัญลักษณ์ ตรงนี้ ไม่เอาหนังสือแล้ว เราเปลี่ยนหน้ายิ้ม กดปิดตรงนี้นะคะ ก็จะขึ้นนะคะ สมการที่เราจะสร้างนะคะ เป็นสมการกำลังสอง x เท่ากับเราจะใช้เป็นเศษส่วนนะคะ คลิกตรงที่เศษส่วนปุ๊บ พอได้เศษส่วนเสร็จปุ๊บ ลบ b อ่าบวกลบนะคะ บวกลบ ต่อมาเราจะใส่ อ่า square root นะคะ เราจะใส่ square root เราก็มาที่ตรงนี้นะคะ อ่า square root ของเรานะคะอ่าเป็นแบบรากที่สองตรงนี้นะคะ ของเราเป็นธรรมดาตรงนี้นะคะ เราก็กดรากที่สองข้างในนะคะ ข้างในตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นมีเลขยกกำลังนะคะ เราก็กดตรงนี้นะคะ นี่ก็ใส่ b ยกกำลังสองนะคะ แล้วก็ลบ a r c a c แบบนี้ ส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น สอง a แบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็น x เท่ากับลบ b บวกลบรากที่สอง b ยกกำลังสองลบ สี่ เอ ซี นะคะ หารด้วย สอง เอ อันนี้นะคะ เราสามารถสร้างสูตรขึ้นมาใหม่ได้ อันนี้นะคะ ก็เหมาะนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่กำลังทำวิจัยวิทยานิพนธ์ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแทรกตารางใน Microsoft Word นะคะ ถ้ามีตรงไหนนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย